อ๋อโอเคอ๋อประมาณนี้เนี่ยโอเค นี่คุณไปก๊อฟไปเลี้ยงควายมา <laughs> เออ โอเคเพิ่มมาแล้วเพิ่มมาแล้วไป ลุย เดี๋ยวน้องฮาร์ดบีทแบ็ค เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวครูตะล่อมแบก
เดี๋ยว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  เมื่อกี้ก็เห็นอยู่แล้วสถิติท้ายตาราง <laughs> แกยังขยี้มันตบเยี่ยวรัดน้องเลย <laughs> ยังไม่หยุด อีเด็กนี่ มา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 
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
ใครมีเพื่อนเรียกเพื่อนเข้ามาปั่น stream คุณครับได้นะขออย่างเดียวอย่าอยาก
อะไร
จะบอกเออจะบอกว่าคุณไปก๊อปกาก พี่ฮาร์ดบีทโคตรกากเลยครับอะไรเงี้ยเอานักแถม คุณไปก๊อปทำไมโคตรล่อเลยค่ะอะไรเงี้ยอืม มันแน่นอนอยู่ในโลกอะไรเงี้ย การันตีด้วยหน้าตาหล่อเหลาของคุณพี่ก๊อฟนะครับ ความโหดก็ดูตามหน้าตาครับผม โอ้โอ้ ไม่เอาอะไร
First blood.
อืม มึงน็อกไปก่อนไป มิกมิกมิก เฮ้ย อุ้ยมันเอามาศพครับ อ้า เออเออ มันเอาเคียวมาฟันท่านตะล่อมมา
I don't give up.
อย่างไร อ่ะ
That's not how you win a race.
ไม่เงี้ยมันเอาเคียวมาฟันท่านตะล่อมเลยวะ แม่งเอ้ยกินชา ต้องรีบ ไปเดี๋ยวฮัตบีดแบกไม่ต้องกลัว น้องฮัตบีดมันโหดมากไม่ต้องกลัวเสียลุย อย่ากลัว มีฮัตบีดเหมือนมีเดอะวินเนอร์นี่ ไปไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ตามตะล่อมมา ตามตะล่อมมา ตามตะล่อมมาอ้อยอ้อยอ้อยมึงอย่าเพิ่งยิง มาดิมาดิเองมึงยืนงัดกูเหรอหืมหืมมึงยืนงัดกูเหรอ
First blood.
กูแตกคนเดียว เย้ยไข่ขี้หน้าใช่ไหม
Double kill.
คือประเด็น คือกูตายคนเดียว โอ้ย โอ้ น้าบิดมันไม่ช่วยกูไปก๊อปเลยว่ะ โอ้โห ท้ายตารางแล้วกู ชีวิตตะล่อม เออ ใครปิดไมค์ขอให้มันเลิกกับแฟน เปิดร้อนละ เออ สาธุ ใครปิดไมค์ขอมันเลิกกับแฟน ขั้นแรกขอมันทะเลาะกับแฟนก่อนขั้นที่สองขอให้แฟนมีกิ๊ก โอ้โหสามตัว มันโชคร้ายจังวะ
First blood.
เนี่ยดูดิ ดูดิ ดูก๊อตโหมดกูโคตรโหด โหดทุกตัว ยกเว้นตันล่อม ดูดิเขาใส่กันยับ เขาใส่กันยับ โอ้ดูน้องฮัตบีดกู โอ้ตายโอ้ตาย ตาย ฮัตบีดกูตาย มิกมิกมิกมาแล้ว เอ
Double kill.
อ อันนี้เรา warm ใช่ไหม เรา warm ใช่ป่ะ
I don't give up.
warm warm warm
That's not how you win a race.
เอ้ยเอาปืนเลยดีวะ เราถนัดปืนด้วย คนจริงอ่ะเขาไม่ซื้อหมวกซื้อกล่องกันหรอครับอืมตามนั้นอ่ะ สาธุใครปิดไมค์คอยไม่เลิกกับแฟนเถอะสาธุ ไม่มีใครคุยกอล์ฟเลยสาธุคอยไม่เลิกกับแฟนเถอะสาธุ โอ้ย คนโหดมึงไม่เคยไปยิง ไม่ยิงคนกาก ยิงคนโหดไปก่อนคนกากเมื่อไหร่มึงก็เก็บได้โอ้ยเด็กมันนี่ เบื่อมัน
First blood.
เดี๋ยวก่อน มึงอย่าเพิ่งเข้ามานะ ให้กูได้เกิดก่อน ให้กูได้โชว์โหดก่อน เฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยมานี่ มาดิฮึฮึฮึ ฮึมึงโหดเหรอ มึงโหดเหรอ ฮึฮึ ฮึโอ๊ย ไอ้กอริลลาอยู่ฝั่งเพ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวเฮ้ย จ้า สุขคะแนน สุดได้สุดได้ หาบิดเอาเอาเอา
Ace!
คลิป เจฮัตบิดคลิป ร้อนร้อน ร้อน
I don't give up. That's not how you win a race.
ร้อนร้อน ร้อนร้อนใช่ไหม
มันก็
ร้อนร้อนร้อน เปิดแอร์เปิดแอร์เปิดแอร์ด่วนๆเปิดพัดลมก็ได้เปิดแอร์ก็ได้ เยี่ยดูดิดูดิโอ้ยควันขึ้นเลยควันขึ้นเลย เยี่ยควันขึ้นเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยควันขึ้นว่ะควันขึ้นน้องฮัตบีดว่ะ ไอ้ควันขึ้นหัวบอกเลย ไม่ไม่เลย ลงเก็บให้แค่นั้นแหละ
กระตุก
โอ้ อีกละคนแรกอีกละ
First blood.
ไม่เอาเลยเอ้าฮัตบีด ยืนอะไรอ่ะ
หนูกระตุก ทำไมกระตุกแบบนี้
อ่าง
เป็นไรเนี่ย
อ่าง
Double kill.
หมดฟัน โอ้โห
หนูขอโทษ หนูขอโทษ
แฮทแฮทบีดไอ้กาก
ก็หนู
อะไรอะไรเอาเอาเอาไอ้พูดไอ้พูดอะไรอะไรอะไรไอ้แก้ตัว อะไร
หนูเป็นลูกศิษย์ครูไง
เลขที่ออก หนึ่งสี่หนึ่ง ฟังอีกครั้งนะครับ เลขประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขที่ออก หนึ่งสี่หนึ่ง อ้าวเอาไปซื้อหวยก็ได้นะ